เฮ้ยเอาเว้ย
จะหลุดไหมเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ขาดป่ะเนี่ย
เอา
มาแล้วครับ เอ้าไปอีก
เอาติดไม้แล้วพี่น้อง
โอ้โห โอ้ย กัดเหยื่ออะไรวะ อ่า นี่ครับกัด หยดน้ำฮีโร่ ใส่สวยเลย
มาเดี๋ยวถ่ายรูปกันมา
เออ